ประตูบานแรกที่จะเปิดให้ชาวโลกได้เข้าใจถึงนิยามของความเป็นไทยนะครับความเป็นไทยคืออะไรเนี่ยมันเป็นคำถามที่แล้วแต่ว่าคนจะนิยามอย่างไร แล้วก็คิดว่าสิ่งที่หนังเรื่องนี้ได้ทำเนี่ยมันเป็นอำนาจอ่อนที่สามารถที่จะทำให้ทั่วโลกได้เห็นว่าความหลากหลายทางอาชีพ ความหลากหลายทางเชื้อชาติ ความหลากหลายทางเพศ ความหลากหลายทางชนชั้น เป็นจุดแข็งของบ้านเมืองเราที่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ไม่ใช่ว่าเป็นจุดอ่อนของบ้านเมืองเรา แล้วก็คิดว่าประเพณีไทยหลาย ๆ อย่างที่เราพยายามที่จะอนุรักษ์ไว้เนี่ยเมื่อเราได้มาปรับเปลี่ยนสืบสานรักษาต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยที่มันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่วัฒนธรรมได้รับการปลดปล่อย ไม่ได้เป็นวัฒนธรรมที่มีเอาไว้เพื่อที่จะกดทับให้อยู่กับที่เพราะก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบครับ นะครับลองให้ได้นั่งด้วยกันยังไม่ไปไหนครับ เดี๋ยวยังอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้วยกันนะ
นั่งลงได้นะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับขอนั่งลงจะได้เห็นไม่ทันครับ
โอเคนะครับ ต้องหลบนิดนึงได้ไหมครับคือ ถอยเนี่ยนะเพราะว่านักแสดงไม่มีที่ครับ รบกวนหลังเสานิดนึงนะ มาดูกันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับขอหลังเสาอีกนิดนึงครับ เกมเอาโฟกัสครับ